ใช่ไหมหรือป้าย พวกกองก็เอง ตอนนี้เราเราประเมิน เปิดเปิดเปิดผ้าใบด้านบนเนี่ย ดึงผ้าใบพับให้เห็นท้ายอ่ะถ่ายกล้องเข้ามา ให้เห็นมันหน่อย เออมันทางนี้ทางนี้ปลดทางนี้เราอีก หลังไม่ต้องเปิดละเปิดข้างก็เห็นละ ไอ้ม้วนม้วนผ้าคลุมไปไปด้านโน้นน่ะจะได้เห็นไง คือไม่ต้องปีนขึ้นไง เออตั้งหัวยาวๆอ่ะเออนั่นแหละตั้งเลี้ยงไว้อีกเลี้ยงข้างล่างไว้อีกตรงเท้าเองอีก
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ว่าไปจับไปที่อุดรแล้วก็ที่ว่าไปทาง
อ่าไอ้อุดรเนี่ยเป็นยาบ้า
ยโส โอเคยาบ้าแล้วทางยโสทางอะไรก็มี
ไอ้ทองทองทอง
สวัสดีครับ ครับ
แถลงข่าวการจับกุม ยาเสพติดคดีสำคัญนะฮะก็ วันนี้ก็มีท่าน ผู้การ ตำรวจภูธรนะฮะท่านรองผอรมนท่านนรข นะครับแล้วก็ฝ่ายความมั่นคง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะฮะแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดมุกดาหารนะครับอันนี้ วันนี้ ต้องขอเรียนว่า เป็นการจับยาเสพติดในคดีที่สำคัญนะฮะเป็นยาไอซ์นะฮะจำนวนสิบกระสอบส่วนปริมาณรายละเอียดอะไรเดี๋ยวท่านผู้การจะดำเนินการนำเรียนให้ท่านทราบนะฮะแล้วก็มีใบแจ้งข่าวนะครับที่ผมว่า สำคัญ อย่างไรนะฮะวันนี้การจับกุมของทางตำรวจภูธรจังหวัด มุกดาหารเนี่ย ปกติแล้ว เราคดีใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะยาไอซ์ ปริมาณขนาดนี้ก็เพิ่งเคยจับได้เป็นครั้งแรกนะครับในปริมาณมากขนาดนี้ ประเด็นที่สองที่ว่าพิเศษก็คือว่าเราสามารถจับกุม ผู้ส่งนะฮะทั้งผู้ส่งผู้รับเลยนะปกติแล้วเนี่ยถ้าท่านจะดูการแถลงข่าวไม่ว่าจะเป็นทางนครพนมหรือทางไหนเนี่ยฮะถ้ามีการจับยาเสพติดก็จะจับได้ที่ริมแม่น้ำโขงส่วน ตัวผู้ต้องหาเนี่ยจับไม่ได้ นะครับก็ มีหายไปวันนี้เราจับได้ทั้งผู้ที่มาส่ง นะฮะและทางตำรวจเนี่ยก็ขยายผล ถึงผู้ที่ ผู้ที่มาส่งแล้วก็รับตรงนี้นะฮะแล้วก็ขยายผลไปถึง ในส่วนกลางด้วยนะครับก็ จะนำไปสู่การ ยึดทรัพย์นะฮะตามที่นโยบายของ ศูนย์ยาเสพติดแห่งชาติได้มอบไว้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งทางหน่วยงาน ความมั่นคงของจังหวัดมุกดาหารก็ไปรับมอบนโยบายมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นการแถลงข่าวที่ค่อนข้างพิเศษหน่อยนะฮะคือเราได้ตัวผู้ต้องหาแล้วก็เชื่อมโยงขยายเครือข่ายไป ได้เกือบครบแล้วนะฮะอันนี้ก็ขอให้ทาง ท่านตำรวจภูธรเป็นคนชี้แจงรายละเอียดต่อไปครับ
ครับ ถ้าท่านสังเกตนะในช่วงนี้เนี่ย ทางภาคเหนือนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการนำเข้าเรื่องยาเสพติดจำนวนมากซึ่งมาจากทางสามเหลี่ยมทองคำ แต่ว่าช่วงนี้มีการแพร่ระบาดนะ โควิดนะครับทำให้หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยตรึงกำลังตามแนวชายแดนนะทำให้ยาเสพติดนะในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย นะเคลื่อนย้ายนะครับมานำเข้าแถวนะเขตจังหวัดเลยจังหวัดหนองคายบึงกาฬนะครับนครพนมรวมทั้งมุกดาหารของเราทำให้ในช่วงนี้เนี่ยมีการจับกุมนะครับในเขตจังหวัดดังกล่าวนี้เป็นปริมาณมากนะครับแล้วก็จังหวัดมุกดาหารของพวกเรานะครับก็ได้มีการบูรณาการกันมีการจับกุมแล้วก็ตรวจยึดกันมาโดยตลอดแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีปริมาณจำนวนมาก แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็น ถือว่าครั้งที่นะประสบความสำเร็จพอสมควรเพราะว่าเรายึดได้นะในปริมาณที่มากรวมกับเราสามารถนะจับกุมนะครับผู้นำพานะครับแล้วก็ คนขับรถนะครับซึ่งซึ่งถือว่านะจะทำให้สามารถขยายเครือข่ายออกไปได้ นะครับโดยรายละเอียดในการจับกุมในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมอบหมายให้พันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะรองผู้บังคับการนะดูแลเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นผู้นะชี้แจงในรายละเอียดของการจับกุมและก็ตรวจยึดในครั้งนี้ครับ
ครับกับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มุกดาหารนะครับ ครับท่านผู้บังคับการนะครับ กองกำลังสุรศักดิ์นะครับกรมนและหน่วยบูรณาการของจังหวัดมุกดาหารแนวชายแดนนะฮะตั้งแต่ตำรวจน้ำตมตชดนะครับ และนรขนะครับและอีกหลายหน่วยนะครับที่บูรณาการการทำงานกันมาโดยตลอดนะครับแต่ผมขออนุญาต นำเรียนรายละเอียดในการจับกุมและการ สอบสวนและสืบสวนขยายผลเบื้องต้นให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบของการจับกุม ยาเสพติดนะครับยาไอซ์ในครั้งนี้นะครับการจับกุมครั้งนี้เราจับกุมยาไอซ์ แปดกระสอบนะครับในรถบรรทุกหกล้อนะครับ โดยมีคนขับขี่นะครับจากการตรวจสอบและตรวจพิสูจน์ของทางเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานนะได้จำนวนยาทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่กิโลกรัมนะครับในแปดกระสอบนะครับในการประเมินของปปสในจังหวัดแนวชายแดนนะฮะคิดราคาประเมินในราคา กิโลกรัมละ สามแสน ห้าหมื่น บาทนะครับถ้าตีทั้งหมดนะครับราคาประเมินการลำเลียง ยาไอซ์ในครั้งนี้นะครับในแนวชายแดนนะครับก็จะตกไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านสี่แสนบาทนะครับอันนี้คือมูลค่าของยาไอซ์ที่มีการจับกุมครั้งนี้นะครับครับการจับกุมครั้งนี้นะครับมีการจับกุมผู้ต้องหาได้สามคนนะครับคนที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ขับขี่นะครับเป็นผู้ขับขี่รถบรรทุกนะครับซึ่งมารับ ของกลางนะครับโดยมีการเฝ้าติดตามจากเจ้าที่ตำรวจเรานะครับโดยการสั่งการของทางท่านผู้ว่าและท่านผู้บังคับการนะครับ จากการข่าวประเทศไทยเรานะครับจะเป็นเหมือน
พุ่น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 อยู่ทางหลังพุ่น
หีบห่อด้านนอกนะครับมีภาษา
เออนั่นหัวเจียนเจียนนะข้างหลัง
นะครับจากต่างประเทศมาให้เห็นชัดเจนครับ
นั่นน่ะข้างหลังน่ะ
เมื่อเราแกะหีบห่อนะครับด้านในนะครับเป็นผงสีขาวนี่แหละครับบางคนก็บอกว่า
เดี๋ยวตัดลงให้
ผงชูรสนี่แหละครับคล้ายๆกันเป็นเกล็ดใสนะครับ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้ดูนะครับเป็นหีบห่อของชาครับผม เมื่อแกะมาด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ของรถนี้นะครับตอง เอ ที่เห็นสัญลักษณ์นะครับนี่คือจากของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเป็นสินค้าเกรด A นะครับเกรด A นะครับ นี่คือเกรด A นะครับนี่คือตอง A ประทับด้านในนะครับ ครับนี่คือเป็นเกล็ดใสนะครับที่ได้เปิดดูนะครับ นี่เราได้มีการตรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บ ดี เอ็น เอ และได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องของทางเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วครับนี่เราจะได้เปิดให้ดูให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ดูว่าลักษณะหีบห่อ
มีการทดสอบเบื้องต้นแล้ว
ครับมีการทดสอบเบื้องต้นเรียบร้อยครับ
แต่ละอันก็
ครับหนึ่งหนึ่งห่อใช่ไหมครับหนึ่งห่อนี้ก็คือชั่งน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมครับ ทั้งหมดสามร้อยแปดสิบสี่ห่อ ครับเป็นเกล็ดใสคือสารบริสุทธิ์นะครับเป็นเกล็ดใสถ้าเราดูทั่วไป ครับกลิ่นออกเปรี้ยวแต่ว่าถ้าแตะลิ้นไปหน่อยก็จะออกขมนะครับ นี่คือ ครับผมนี่คือสิ่งของกลางนะครับ ครับ สำหรับท่านสื่อมวลชนนะครับอยากจะสอบถามนะครับก็ สอบถามได้นะครับ ครับท่านใดจะซักถามสอบถามข้อมูลอะไรเดี๋ยวทางท่านผู้ว่าจะได้ตอบข้อซักถามครับ
มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกท่านที่ได้บูรณาการการทำงานกันและโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมในครั้งนี้นะฮะใช้ความอดทนนะฮะใช้ความสามารถที่สามารถจับกุม ผู้ต้องหาได้หลายคนนำไปสู่การขยายผลนะฮะอันนี้ จะได้จัดการได้ถึงต้นตอนะครับก็สามารถลด การผู้ค้ายาเสพติดไปได้มากนะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทุกฝ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
แดดแดดไม่มีครับลมเงาหน่อย